แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะขายมาร์คัสมาร์คัสแรชฟอร์ดอะ
อืม
ขายเลยนะ สมมุติว่า ร้อยห้าสิบ ล้านกันแล้วกันเรอัลมาดริดจะซื้อบาร์เซโลนาจะซื้อบาเยิร์นมิวนิกจะซื้อ
อืม อืมอืม อืม
พี่ผมไม่เสียดายเลย ผมเฉยๆเลยนะ
อืม
สวัสดีครับ Welcome to Dek United นะครับ ผมไมเคิลครับ
สวัสดีครับผมต่อครับมาพบกับพวกเราอีกแล้ววันนี้ อ่า หลังเกมแชมเปี้ยนลีกเนาะ
แป๊บนึงพี่
อ่า
ขอขอขอแป๊บนึงขอแป๊บนึง
อ่ะ
โทษทีโทษทีโทษที อันนี้ยังตื่นเต้นอยู่เลยพี่ยังดีใจอยู่เลย
อ่านะเพิ่งผ่านมาไม่กี่ชั่วโมงก็ได้ข่าวดี
อืม
สำหรับอ่าสายที่ว่าโหดที่สุดสายที่ว่าเหี้ยมที่สุดแข็งที่สุด
อืม
ดูแล้ว ปารีสเหมือนยังไม่พร้อมเนาะ
อืม
หรือแล้วว่าเราเล่นดีเออฮะอันนี้เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กัน
โอเค ทั้งสองเลยพี่
เนาะ
ทั้งสองเลย
<coughs> เดี๋ยวเราจะมาไล่ให้คะแนนกันทีละทีละคนเลยเนาะ
ครับ
ก็วันนี้เกมเรามาในรูปแบบแผนการเล่นใหม่
คือ อืม
สาม ไม่ใช่ห้า
ห้าสาม
ห้าสาม
สอง
สอง
ครับ
อ่าก็ใช้
อืม
ตัวใหม่
อืม
เทเลส
อืม
อเล็กซ์เทเลสอ่าวิงแบ็กฝั่งซ้าย อ่ะเริ่มจากเดวิดเดกาก่อนเลย
โอเค
เป็นไง
โอเค คือที่พี่ถามเมื่อกี้ว่า พี เอส จี ยังไม่พร้อมหรือว่าเรา เราเล่นดีก็คือทั้งสองเลยพี่ เพราะว่า
อืมอืม
เอ่อเราเล่นดีจริงๆนะ ตั้งแต่นาทีแรกถึงนาทีสุดท้ายเลยนะ
อืม
เราเล่นดี
นะ
เรา control
ตื่นเต้นตลอดทั้งเกมอืม
ครับเราเรา เรา control เกมตั้งแต่ตั้งแต่
อืม
beginning to end เลยอะพี่ นะแต่
อืม
พี เอส จี คือ ใช่เอ็มบัปเป้ก็เล่นเนย์ม่าร์ก็เล่น
อืม
เอ่อดิมาเรียอะไรอย่างเงี้ยก็เล่นนะฮะ
ดีมาเรียครบเลยอืม
แต่ เขาก็บาดเจ็บเยอะเหมือนกันนะครับ เราก็บาดเจ็บเยอะเยอะเหมือนกัน
อืม
แต
อืม่
ตอนนี้ทีมเราอ่ะมี คือเรียกอะไรนะ มี มีคู่แข่งในทุก position อ่ะ
อืม
พี่เข้าใจปะแต่พีเอส
ทุกคนเลยต้อง active ตัวเอง
ใช่ คือคือตอนเนี้ย
อืม
คือเราตั้งแต่เราเดาทีมมา formation มานะพี่เราเคยเดาไม่ถูกเลยอะ
อืม
ว่าใครจะเล่นว่าใครไม่เล่นอ่ะตอนเนี้ยคือคือ
อืม เขาพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลาเนาะ
ถูกต้องพี่แล้วก็โซ
มันมีตัวแทนสลับไปสลับมาได้นะ
ใช่แล้วโซชาตอนนี้ก็คือ เขาไม่สนใจแล้วว่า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 นักเตะคนนี้เป็นใครชื่อเสียง ดังขนาดไหนอะไรอย่างเงี้ยแต่หากฟอร์มดีแล้วก็เหมาะกับ
อืมอืม อืม
formation นี้เขาก็จะเล่นคนนั้น
อืม อืม
พี่เข้าใจปะขนาดพ็อกบ้าเนี่ยนะที่เขาชอบที่สุดเนี่ยก็ยังไม่ได้ลงเลย
อืมเข้าใจ อืม อย่าว่าแต่พ็อกบ้าเลย
นะ แมทิช
แปดสิบเก้าสิบล้าน ก็นั่ง อ่า แม็กไกวร์
<laughs> อ๋อมันเจ็บพี่มันเจ็บนะ
เอามาเจ็บใช่เจ้าใช่เจ็บจริงหรือเปล่าไม่
มันเจ็บมันมันเจ็บ <laughs> ก็มันเจ็บนะเออเอาว่า
เออ
คือคือเจ็บไปทั้งนานกันแล้วกันนะ <laughs> เออ
อืม เจ็บแล้วแล้ว แล้วให้โอกาสเด็กหนุ่มอย่าง คือคือเขาได้โอกาสหลายครั้งมากอ่า ตัวเซเบ้
ครับ
หรือว่าเป็นเป็นเกมที่เขาไม่ค่อยกดดันเพราะว่าไปยืนคู่กับลินเดเลิฟ เล่นสบายขึ้น speed การเข้าบอล เอ่อ การ ซ้อนตัวตัดบอลคือมาดีเลยนะมาดีเลยนะ
ครับ คือเด็กคนเนี้ยเขาเขามี talent อยู่แล้วอะพี่เนาะเขา
อืม
ตั้งแต่ตั้งแต่สมัยเล่นให้เอ่อ reserve อะโค้ชผู้โค้ชอะก็เอ่อ มามาว่าคนนี้มาเป็นที่จะเป็นแบบซูเปอร์สตาร์ได้แล้วเล่นให้อังกฤษได้แต่ปัญหาของเขาก็คือ
เออ เออ
เขาบาดเจ็บ มาแปดเดือนนะพี่แล้วเขาก็ไม่ค่อยฟิตด้วย
อืม
พี่คิดดูนะขนาดอายุแค่เท่าไหร่นะยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะพี่
อืมอืม
บาดเจ็บแบบบ่อยขนาดนี้อ่ะพี่แล้ว
อืม
แล้ว เอ่ออนาคตมันจะเป็นยังไงอ่ะเวลามันยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
นะผมหวังว่าคือเขาหายแล้วนะ injury เนี้ยคือจบนะผมหวังนะแต่ผม
อืม ที่เขาแต่ เอ่อตัวเซเบ้นี่เขาอยู่ห้องพักเดียวกับอ่าไบยี่ป่ะ
เปล่าพี่ฟิลโจน
ไบยี่ก็เรียบร้อยอีกแล้วอีกสี่สัปดาห์
ก็บายีก็ ที่โรงพยาบาลนะพี่บายีก็แพ็คกระเป๋ากลับบ้าน
เออเขาจีบจีบหมออยู่เนาะอืม
เขาแพ็คกระเป๋ากลับบ้านแต่สามสี่วันเขาก็ย้ายมาอยู่อีก
ไปอีกแล้ว
เออแต่ฟิลโจนะพี่อยู่
ตายตายตาย
permanent เลย
เออ
ฟิลโจนคือย้ายบ้านมาที่นั่นเลย
ไปซื้อ
<laughs> ขายบ้านแล้วก็มาย้ายมาอยู่โรงพยาบาลเลย
ไป เขาซื้อเขาได้ข่าวว่าเขาซื้อโรงพยาบาลเป็นของเขาเองอะนะฟิลโจน <laughs> เอ้า เอ้ย
เออก็
เอาเดวิดเดเคอา โอ้โหไม่ต้องพูดถึงเลย
โอ้โห สุดยอดอะนะคือ
เออ ไม่ต้องพูดถึงเลยอ่ะ
คือ ผมคิดว่าการตัดสินใจของผิดของออเล่อะพี่ผมคิดว่าไม่มีทีมที่ไหนอะที่มีสอง goalkeeper ที่เก่งขนาดเนี้ย
อืมอืม
พี่เข้าใจป่ะเราไม่สามารถที่จะ
เข้าใจ
rotate ได้อะมัน
อืมอืม
มันมันกดดันนะพี่มาเปลี่ยน goalkeeper แบบเนี้ย มันเป็นมันกดดันเกินไป
อืม อืม
พี่พี่เข้าใจป่ะคือหนึ่ง mistake เนี่ยมึงออกอีกหนึ่ง mistake ไอ้นู่นก็ออกพี่เข้าใจป่ะมันอาจจะทำให้ฟอร์มทั้งคู่ไม่ดีอ่ะ
อืม อืมอืมอืม
แต่ตั้งแต่ดีนย้ายมาเนี่ยพี่ คือดาเฮเนี่ยแบบ
อืม
แบบ ฟอร์มดีเลยอ่ะคือกลัวไงว่าจะเสีย
อืม
position ของเขาอ่ะพี่เข้าใจป่ะ
อืมอืม
เอ่อเพราะฉะนั้น ออเล่ คิดถูกอะพี่ คือเขาเล่นดีง่ายๆพี่นะ
เออ
เกมนี้พี่ผม <coughs> คะแนนนะ โอ้ยต้องให้แค่
ต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดแล้วต้องไม่ต่ำกว่าเจ็ดแล้ว
ต้องให้ต้องให้เยอะต้องให้เยอะเพราะว่า
อืม
พี่ก็รู้ว่าแมนแมนยูแมนยูเนี่ยเวลาโดนโดนยิงไปก่อนเนี่ยโอ้โห
อืม
แบบหัวลงอย่างนี้เลยอ่ะแบบกลับมายากมากอ่ะเพราะฉะนั้นอ่ะ
อืม อืม
ผมต้องให้เยอะอ่ะพี่ผมต้องให้แปดอ่ะ
อืม
นะจาบิตาแฮผมให้แปด
พอ พี่อยากให้เก้าแต่ว่า เขาเขาพลาดเขาพลาดไปลูกหนึ่งลูกที่มาซิเอาหม่งลูกนั้น ผมมาซิเอาหม่งสวยมากเลย <laughs> เซฟไม่ได้ เออเลยต้องให้แปดเท่ากัน
<laughs>
นิ่งเลยอะไปไม่ถูกเลยยืนงงเลยมาซิเอาเช็ดสวยงามที่เป่ง
อืม
เออ ก็ให้แปดเท่ากันอืม
อืม
อ่ะมาถึงคนต่อไปอ่า
ครับ
วานบิสซาก้ากับบทบาทใหม่ที่บอกว่า เน้นลุกขึ้นนะเน้นเกมลุกขึ้น
<laughs>
ทีนี้เป็นวิงแบ็ก
โอเค
คิดว่าไง เล่นได้ไหมเล่นได้นะเล่นดีด้วยนะ
ผมคิด เล่นดีด้วยพี่เล่นเล่นดี
เพราะว่าไม่ต้องพะวงที่จะเล่นเกมรับไง
เล่นดีมากพี่
อืม
ถูกต้องไอสิ่งที่พี่พูดเนี่ยถูกต้อง
อืม
คือเวลาเราเป็นฝ่ายบุกอะนะ
อืม
เวลาเราเป็นฝ่ายได้บอลเยอะอะพี่ positioning ของของวอนบิซาก้าบางทีก็กลับกลับไม่ทันอะ
กลับไม่ทันใช่
ใช่แล้วเวลากลับมาแบบ แบบมาจากไกลอะพี่เหนื่อยเหนื่อยแล้วก็ทำอะไรบ้าบอฟาวหรือว่า
อ่า อ่าอ่า
หรือว่าสไลด์ผิดอะไรอย่างเงี้ยแต่เกมเนี้ย
อ่า แล้วบางทีก็ทำให้เกิดลังเลด้วยนะไม่อยากไม่กล้าเติมแล้วเออเดี๋ยวกลัวกลับไม่ทันอีกมันก็เลยกลายเป็นเหมือนสองจิตสองใจ
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ถูกต้องแต่วันแต่วันนี้น้องเขาเล่นดีเพราะว่าเพราะว่าบอลน่ะอยู่ต่อหน้าเขาตลอด นะเขาไม่ได้บุกเท่าไหร่นะ
อืมอืม อืม
แล้วก็ถ้าหากเขาพลาดเนี่ยเขารู้ว่ามีมีประกันอยู่นะทวานเซบี้
อ่ามีตัวแล้วตัวเซเบ้มาเล่นฝั่งขวานี่ก็ไวด้วยนะ
ไวด้วยครับพี่
โอ้ เอาเอ็มบัปเป้อยู่เลยลูกนั้นน่ะโอ้
อ่าอย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวก็ได้เดี๋ยว
เอายังไม่พูดถึงนะอ่า
<laughs> อย่าอย่าเพิ่งอ่า
อ่าเอาวานบิสก้า
นะ โอ้สไลด์สไลด์เขาเป๊ะเป๊ะเลยอะเกมนี้
ผมไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วอืม
โอ้โหขายาวอ่ะพี่สุดยอดอ่ะนะ
อืม อืม อืม
ผมให้ ผมให้เก้าอ่ะพี่ เขาเขาเล่นดีมากเลยพี่ผมให้เก้าอ่ะ
อ่า อืมอืมอืม
นะไม่มี mistake เลยอ่ะ
พี่ อืมอืมแต่ก็ ก็คือ พี่ก็ยังให้แปดพี่ยังให้แปดพี่ยังมองว่า
ครับ
เด เค อาร์ ยังดีกว่ายังดีกว่า
อืมโอเค
ก็คือก็คือ
อืม
ก็มาถึงตัวทีเด็ดนะ
ครับ
อ่าตนเซเบ้
ทวนเซเบ้ ทวน
เกมนี้ถือว่า เหมือนเป็น ตัวตายตัวแทนของเอ่อแม็กไกว
<laughs> ตัวตายตัวแทน
ไม่รู้นะเขาจะคิดอย่างนั้นหรือเปล่าว่า เฮ้ยถ้ากูโชว์ฟอร์มในเกมนี้ดี
ครับ
เกมในพรีเมียร์ลีกเกมหน้ากูอาจจะได้ลงตัวจริงก็ได้แม่งก็เลยวิ่งชิบหายเลยทีนี้
อืม อันนี้ผมเชื่อนะ ผมหวังว่าผมผิด ผมหวังว่าผมผิดนะพี่
อืมอืม
ก็คือไอ้เกมนี้คือมัน comfortable สำหรับทวานเซบี้อยู่แล้ว
อืม
เพราะว่าเราเล่นแบ็กสาม
อืม อืม
คือมันมันเขาเขา
ซึ่งมันเยอะมันเยอะ
ใช่เรามีแล้วเราเราเล่นเกม
อืมเข้าใจอืม
defensive ด้วย เขาก็มี
อืม
อ่าคนในขวามือของเขา เขาก็มีคนอยู่หน้าของเขานะแม็กทอมเน่
อืม อืมอืมอืม
เพราะฉะนั้นอ่ะเขามี protection เยอะนะฮะ เพราะว่าเกมนี้ผมว่านะ
อืม
ผมหวังว่าผมผิดนะ คือผมก็ยังคิดเลยว่า ฟิลโจนกับเอริกบายีก็เล่นก็เล่นเอ่อ
ก็เล่นได้ก็เอาอยู่
เล่นก็ก็เล่นได้เหมือนกันนะแต่ก็ดีขนาดนี้ไหมก็อีกเรื่องหนึ่ง
อืม อืมอืม
นะฮะ แต่คือเราเล่นเกม defense แล้วก็มี protection เยอะมาก เพราะฉะนั้น
อืมอืม
น้องเขาดูสบายมาก เอ่ออย่างนั้นทวนเซบี้พี่ผมให้แปดคะแนนพี่
อืมพี่ให้เจ็ด
ทำได้ดีมาก
พี่ให้เจ็ด
อื้อหือน้อยกว่าอีกโอ้โห
ตัวนี้พี่ให้เจ็ด ไม่ไม่
ให้เจ็ดเองเหรอ
พี่บอกแล้วไง พี่จะ อือฮึ โอเคมาถึงคนต่อไปก็ วิกเตอร์ดิลเลฟวันนี้ได้ยืนเซนเตอร์
วิกเตอร์ลินเดลอฟใช้ได้พี่วันนี้นะ ใช้ได้เลยอ่ะ
อืม
ไม่มี mistake เลยอะนะเขาก็ทำงาน
อือฮึ
standard ของเขา
ใช่
เขาเคลียร์บอลได้เยอะมาก
ก็ก็ ก็ถือว่าโอเคเลยอืมอืม
ใช่เขาเคลียร์บอลได้เยอะมากเลย เขาเนาะคือแบบความทำสะอาดอะง่ายๆ
อืมอืม
ก็ผมให้เจ็ดกันแล้วกัน
อืมพี่ก็ให้เจ็ดพี่ให้เจ็ด
ครับ ครับ
เท่ากันก็เป็น standard อย่างที่ที่ไมเคิลว่าแหละมันมันเหมือนเป็น
ครับ
standard ของเขาอ่ะไม่ได้หวือหวาไม่ได้กระชากบอลขึ้นไปไม่ได้อะไรก็คือเป็นการเคาะบอลกันธรรมดาธรรมดาตัดเกมได้บางลูกบางอะไรที่สวยงามก็โอเค
ก็ clean up อะง่ายๆพี่
ไม่
clean up เลยอะ
อืม
อืม ครับ
โอเคทีนี้มาถึงอ่าลุคชอ
โอเค คือพี่ก็รู้นี่ผมไม่ชอบลุคโชว์เท่าไหร่นะเล่นแบ็กซ้ายอะพี่
อืมอืม
แต่ผมเชื่อนะฮะว่าเขาเล่น
อืม
เอ่อเซนเตอร์แบ็กซ้ายได้
อืม
นะ
อืมอืม
ชอบมากเวลาเราเล่นแบ็กห้าแล้วเวลาลุคชอเล่นใน
อืม
position นี้พี่มันเหมาะสมกับเขามาก
อืม อืมซึ่งตัวเนี้ย อ่าโอเล่เนี่ยพยายามตามหามาหลายหลายต่อหลายตัวมากมีข่าวทั้งคนนั้นคนนี้สุดท้ายเราไม่ได้ใครสักคนเลย
ครับ
แล้วก็กลายเป็น ก็ลุคชอก็เลยได้มายืนตรงนี้แทน ไม่ใช่แทนก็หมายความว่าก็ยืนต่อไปเขาก็เคยยืนมาก่อนหน้านี้แล้วในในเกมที่เราเล่นอ่าห้าสามห้าสามสองใช่ไหม
ครับ
ก็ถือว่าเขาก็ยังทำได้คงเส้นคงวาในเกมรับเขาคือเขาไม่ต้องลุกไง อยู่นึกออกว่าเขาไม่ต้องลุกไง
ครับ โอ้ยสบายอยู่แล้วเรื่องนี้
เขาก็เลยสบายเขาเลยอ่ะ
อืม
สบายเขาเลยอ่ะคอยตัดเกมอะไรเซนบอลเขามีอยู่แล้วไงว่าโอเคให้กี่คะแนน
อืมอืม ก็เจ็ดอะพี่ก็ไม่ก็ก็ก็
เออ ก็เหมือนเดิมไม่ได้หวือหวาแต่ก็ตามมาตรฐานตามมาตรฐานใช่พี่พี่ก็ให้เจ็ดพี่ก็ให้เจ็ด
ก็เจ็ด ใช่ใช่ ก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีอะแค่เนี้ย
อืมอืมพี่ก็ให้เจ็ดอืม
อืม โอเค ครับ
ทีนี้มาถึงนี่แหละทีเด็ดตัวใหม่อยากเห็นมานานละ
<laughs> อืม
อเล็กซ์เทเลส
อ่าโอเคอเล็กซ์เทเลสอ่า คือน้องเขาดูตื่นเต้นนิดหนึ่งนะคือนาทีแรกๆก็ดูตื่นเต้นนิดนึงก็
อืมอืม
เอ่อรู้นะว่าพยายามที่จะทำอะไรนะเข้าใจว่า
อืมอืม
backheel อะไรอย่างเงี้ยส่ง
อืม
เอ่อใกล้ๆอะไรอย่างเงี้ยหนึ่งสองอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เข้าใจคือเจตนาของเขาแต่บางทีมันก็
อืม อืม
work บางทีมันก็ไม่ work อันนี้ผมเข้าใจ
พยายามเล่นบอลง่ายไว้ก่อนไง
ใช่ผมเข้าใจ
ใช่ไหมเพราะกลัวผิดพลาดมันเป็นเกมแรกก็ยังตื่นเต้นอยู่
ครับครับแล้วแต่
อืม
crossing ของเขานะใช้ได้เลยนะแต่ปัญหาก็คือทุกครั้งที่เขาได้บอลน่ะพี่เขามองอยู่ในบล็อกอะพี่
อืมอืม อืม
ไม่มีใครอยู่ข้างในนอกจากมามาเที่ยวคนมาเชียวคนเดียวอะพี่เข้าใจป่ะ
อืม อืมอืม
แต่ cross ของเขาก็ยังดูดี corner ของเขาดูดี
อืมอืม
ถ้าหากวันไหนที่มีเอเดอร์สันคาวานี่เล่นด้วยอะพี่ผมคิดว่าเอเดอร์สันคาวานี่จะได้ อาจจะได้อ่า cross ดีมากเลยจากเทเลสนะ
อืมอืม
อยากผมอยากผมตื่นเต้นที่ผมอยากเห็นมากเลยอะนะ
อืม
คืออาทิตย์เนี่ยเราอาจจะเห็นนะพี่เพราะมาเที่ยวโดนใบแดงไง
อืม โดนแบนไปอืมเกมที่สองใช่ไหมเราจะโดนแบนเกมที่สอง
อ่าใช่ ใช่ เราก็จะรู้จริงๆว่า crossing ของเขาดีขนาดไหนเออโอเคงั้นเทเลสผมคือเขาเป็นเด็กใหม่นะคือเขาตื่นเต้นนิดนึงนะแต่ก็เห็นความสามารถของเขาอ่ะพี่เพราะฉะนั้นอ่ะผมให้ผมให้เจ็ดกันแล้วกันนะ
อ่ะ อืมอืม อืมอืม อืมอืมอืมพี่ก็ให้เจ็ดพี่ก็ให้เจ็ดก็โอเคเขาก็ยังพยายามอะไรทำอะไร
โอเคอยู่ อืมครับ อืม
อืมอ่ามาถึง defensive เราอ่า คู่กลางวันนี้เราเป็นสกอตแม็กโทมิเนกับเฟรดเอาตัวแรกก่อนเลยเอาอ่าแม็กโทมิเน
อือหือต้องเอาเด็กพี่ก่อนเลยเหรอ
เออ
อ่า <laughs> โอเคน้องเขา
สตีเฟนเจอร์ราร์ดแห่งแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะดูดูต่อไปเรื่อยๆฟังเชื่อคำพี่นะ
โอเคคือ
ไม่นานไม่นาน
น้องเขาเล่นเกมมา น้องเขาเล่นดีมากเลยอ่ะเกมเนี้ย
อืมอืม
นะ อ่าขนาดโดนใบเหลืองตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆของเกมอ่ะพี่เขาก็ยังมี
อืม อืม
อ่าวินัยพอนะฮะที่จะจะที่จะ
อืมอืม
ไม่ได้โดนไล่ออกอ่ะง่ายๆ
เกือบอ่ะเกือบอ่ะก็ลูกนั้นที่เอ็นปัปเป้เลี้ยงตัดเข้ามาเห็นไหมเขาก็เกือบใช่ไหมอืม
และ และ เข้าใจเข้าใจ อ่านะก็เล่นเก้าสิบนาทีเลยพี่คือวิ่งไม่หยุดเลยนะแล้วก็ man man mark เนม่าด้วยพี่
อืม อืมอืมอืม
ใครที่อยู่ข้างซ้ายข้างไม่นี่คือ เนม่ากับเอ็มบัปเป้เขาก็เปลี่ยน position ตลอดอะ
จะสลับกันใช่อ่า
ใครที่อยู่ข้างข้างข้างขวานั้นนะพี่คือข้างซ้ายของ
อ่า
พี เอส จี นะ
อ่าอ่า
คือเขาจะ man mark คนนั้นเลยอะพี่เขาจะตามเลยคือไม่ให้
อืม อืม
คือผมคิดว่าเก้าสิบนาทีก็ตามเอ็มบัปเป้ <laughs> กลับบ้านด้วยพี่
อืมอืม
ลืมลืม
จบเกมแล้วก็ยังตามไปห้องแต่งตัวด้วยนะ
<laughs> ใช่เออคือเขาทำได้ดีมากอ่ะคือผมคิดว่าเออ
อืม
เอ่อหน้าที่ของแม็กทอมเน่เนี่ยคือเป็นเป็นตัวนี้ได้พี่เป็นตัว
อืม
จีอ่าพักจีซังอ่ะ เป็นตัวแอนดาฮาเรราได้พี่
คืออ่า อ่าอ่าอ่า
คือแบบไล่ตามคนหนึ่งอ่ะตัด
แมนทูแมนอืมอืมอืม
ออกจากเกมใช่คือใช้ได้อยู่นะเอ่อเพราะฉะนั้นผมให้เจ็ดคะแนนกันแล้วกัน
อืม อืม
ครับ
พี่พี่ให้แปดนะพี่ให้แปด
ไม่ได้เข้าข้างใช่ไหม
ไม่ได้เข้าข้าง พี่มองว่าความขยันเขายังยังยังช่วยประโยชน์ทีมได้เยอะเยอะมาก
<laughs> ครับ
เอ่อ เฟรด
โอ้เฟรดดี้บอยเฟรดเฟรดเฟรดคือปัญหาของเฟรดนะฮะ ก็คือถ้าหากนานๆทีเขาจะได้เล่นนะพี่
อืม อืม
พี่จะไม่ได้เห็นฟอร์มของเขาหรอก
อืม
แต่ถ้าหากเขาได้สามเกมสองเกมคือติดติดกันนะพี่
อืม
พี่ก็จะเห็น the best of Fred อะ
อืมอืม
เข้าใจป่ะคือมัน
นึกออกนึกออกเหมือนฤดูกาลที่แล้วอืม
มันไม่เหมือนพ็อกบ้าพี่พ็อกบ้าคือไม่ได้เล่นแบบแปดเดือนอ่ะพี่ให้มันเล่นยี่สิบนาทีอ่ะพี่มันก็ยังทำงานให้พี่ได้ พี่เข้าใจป่ะแต่ถ้าหากพี่ให้มันเล่นกับ
อืม เฟสมันต้องได้เล่นต่อเนื่องอ่ะอืมมันถึงจะฟอร์มขึ้นมา <coughs> อืม
ใช่นะ เนี่ยตั้งแต่นิวคาสเซิลตั้งแต่เกมนี้แล้วอ่ะพี่คือน้องเขาทำได้ดีมาก
อืม อืม
นะไม่มีคือ คือถ้าหากคือมันกดดันเหมือนคันเต้เลยอ่ะพี่คือ
อืมอืม
มันตามบอลแล้วก็มันก็เตะขาจนแบบ
อืมอืม
ไอ้ไอ้คือคือมันได้บอลคืนอ่ะแล้วก็ไม่มี หญ้า
ที่ไม่มีรอยเท้าของเฟสอ่ะ
ใช่คือวิ่งเต็มสนามเลยพี่แม่งใช้ได้ได้บอลปุ๊บแม่งส่งเร็วมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็
เออเออ อืม อืม อืม
energy ของเขาโอ้โหพี่แบบ
อืม สกัดบอลนี่ก็ไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วอะนะ
ผมคิดว่าเฟรดเล่นได้อีกเก้าสิบนาทีอะพี่อีกเก้าสิบนาทีถ้าหากมีเกมที่สองอะนะ
แล้วก็ ไปเรื่อย อืม อืมอืม
คือคืนนั้นอะอาจจะบินกลับไปแมนเชสเตอร์ไปเล่นกับเพื่อนก็ได้พี่
อืม
พี่เข้าใจป่ะคือ คือ
เผลอๆมันวิ่งกลับแมนเชสเตอร์นั่นน่ะ <laughs> เพื่อนขึ้นเครื่องกลับไปแล้วเฟสยังขอวิ่งกลับอ่ะ
<laughs> นั้นเฟรด
เฟสกี่คะแนน
นะเฟรด เก้าจุดห้าพี่
อืม ก็ ถือว่าเป็น man of the match ของ you เลยว่างั้นเถอะ
เอ้า
เออ
ยังเหลืออีกคนนึงพี่ยังเหลืออีกคนนึง
เหรอ
<laughs> เออ
อ่า พี่ให้แปดพี่ให้แปด
อืม ครับ
พี่ว่ามันเล่นดีทั้งคู่กับสกอต
อืม
อืมแปดอ่ะทีนี้มาถึงกลางอีกตัวหนึ่งอ่าบรูโน่
โอ้โหบรูโน่เนี่ย
อืม วันนี้อ่าเป็น กัปตันทีมด้วยนะครับ
ครับครับเขาทำนี่ได้ดีมากเลยพี่เขาทำ
ใช่
เอ่องานของเขาได้ดีมากนะเขาโอ้โหปากไม่หยุดเลยพี่
อืมอืม อืม
นะมือไม่หยุดจี้เลยโอ้โห
อืม
สุดยอด
พูดพูดใช่ได้เหมือนเห็นน่ะพูด
อืม
บอกเพื่อนอะไรตลอดเวลาเนาะเป็นมี energy ขึ้นมาทันทีเลยนะพอมีไอ้สีแดงๆอยู่ที่แขน
ครับโอ้โหพี่ขนาดซ้อมอยู่ในสนามอ่ะยังด่าด่าไทเลสเลยพี่เห็นว่า
เออเออเออ เออใช่ใช่พี่ก็เข้าไปดูคลิป
<laughs> อะไรของมึงวะเนี่ย
คลิปซ้อมของเหมือนกันเออเล่นลิงชิงบอลเล่นลิงชิงบอล
เออ ใช่ใช่
แล้วก็
เทเลสโดนไปหลายคำ
อ่า เทเลสจ่ายบอลไม่ถึง
เออ
หันไปด่าเขา
<laughs> ต้องอย่างนี้อ่ะพี่โรยคีนอ่ะเนาะ
เออ
มันต้องอย่างนี้อ่ะแต่พี่อย่าไป อย่าไปหวังอะไรมากนะพี่ เดี๋ยว
อืม
แฮร์รี่มักวายกลับมาเขาก็จะได้คืนนะ
อืม
เนาะ ทำไงได้
แต่ก็ทำหน้าที่เขาได้ดีนะแต่วันนี้ได้
ครับ
ดีเลยที
เพราะฉะนั้นอ่ะบรูโน่ผมให้ผมให้เจ็ดก็แล้วกัน
อืม
ครับ
เออพี่ให้แปดนะพี่ให้แปดพี่ให้ในความที่เป็นกัปตันแล้วก็ความใน ความเป็นผู้นำของเขา <coughs> เขา เขาบัญชาการเกมได้ดีดีดีกว่าแม็กไกวเยอะเลย
ครับ
เดอะพี่มองตรงนั้นนะมองความเป็นกัปตันของเขาแล้วก็ ความสร้างสรรค์ไม่ได้มองถึงประตูที่เขาได้หรอกนะความสร้างสรรค์ถึงความอ่า น่ะมันมันมันดูดีทีเดียวอ่ะพี่ให้พี่ให้แปดพี่ให้แปดอ่ะทีนี้มาถึง คู่หน้ามาคัสแรชฟอร์ดกับมาเซียล
ครับ
เอาตัวแรกก่อนเลยมาคัสแรชฟอร์ด
มาร์คัสแรชฟอร์ด โอเค คือ position ของเขาอ่ะดีมากเลยในเกมเนี้ยคือมีหลายมีหลายช่องอ่ะที่เขา เอ่อ ได้บอลโดยก็คือมีโอกาสที่จะเลี้ยงแล้วก็ยิงอ่ะพี่
อืม
นะดูสวยมากอะพี่ดูดีมากเลยอะแต่ไอ้สุดท้ายของเขาเนี่ยไอ้ไอ้ที่ต้องตัดสินแล้วอะว่านายจะยิงหรือว่านายจะส่งหรือว่านายจะ นายจะเปิดอะไรสักอย่างอะพี่คือตัดสินใจผิดตลอดอะ แล้วทำบอลเสียเยอะมากอะพี่ ถ้าหากความตัดสินใจเขาดีกว่านี้อะพี่เราอาจจะชนะ สามหนึ่งสี่หนึ่งก็ได้ คือเราไม่ต้องมากดดันขนาดนั้นอะสุดท้ายอะ พี่เข้าใจป่ะคือ เขาทำบอลเสียเยอะมากนะ แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้ผมไม่ค่อยชอบมาร์คัสแรชฟอร์ดเท่าไหร่ คือการตัดสินใจของเขานะ speed ของเขาก็ดี power ของของเขาก็มีเอ่อเอ่อการจบอะพี่สังเกตป่ะ คือเวลา มีเวลาพี่รับรองพลาด
อืม
แต่เวลาเขาต้องทำอะไรโดยเฉพาะ instinct อะโดยแบบแบบเนี้ยคือเขาเลี้ยงผ่านสองคน แล้วก็หลับตาแล้วก็ยิงอ่ะพี่เข้า
อืม
แต่ถ้าหากหนึ่งต่อหนึ่งกับ keeper พี่
อืมอืม
อย่าหวังเลย คือเวลาเขามีเวลาคิดนะ
อือฮึ
คือลังเลโคตรๆอ่ะ ผมจะพูดอะไรสักอย่างอ่ะพี่ มันอาจจะมันอาจจะมันอาจจะเขาเรียกว่ามันอาจจะแรงเกินไปนะ แต่ผมรู้สึกอย่างนี้จริง ๆ นะพี่นะ สมมุติว่า แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดนะมันมันเป็นไม่ได้อยู่แล้วอะพี่ แต่แค่สมมุตินะว่าแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดจะขายมาร์คัสมาร์คัสแรชฟอร์ดอะ
อืม
ขายเลยนะ สมมุติว่า ร้อยห้าสิบล้านกันแล้วกันเรอัลมาดริดจะซื้อบาร์เซโลนาจะซื้อบาเยิร์นมิวนิกจะซื้อ
อืม
พี่ผมไม่เสียดายเลย ผมเฉยๆเลยนะ
อืม
อันนี้อันนี้พูดจริง แต่ ถ้าหากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเอาเงินนั้นไปโดยที่ไม่ได้ซื้อคนใหม่อ่ะ
อืม
อันนี้ผมไม่เห็นด้วยมาร์คัสไม่ต้องไปไหน
อืม
นะแต่ถ้าหากเขาสัญญานะว่าจะไปซื้อเอ็มบัปเป้หรือว่าจะไปซื้อเจดอนแซนโชหรือจะจะซื้อ
อืม
you know ใครสักคนอ่ะ
อืม
โอเค อันนี้ผมยอม
อืม
นะยอมยอมยอมเสียยอมเสียแรชฟอร์ดไปเลย ผมรู้สึกว่ามันเหมือน พี่จำได้ป่ะวินนิ่งอ่ะวินนิ่งสมัยก่อนที่ผมรู้จักพี่ใหม่ๆอ่ะ
อืม
คือเวลาเราไปซื้อซีดาน เวลาเราไปซื้อคาร์ลอสเวลาเราจะไปซื้อโรนัลโดอะไรอย่างเงี้ยคือเรามี
อืมอืม
ความภูมิใจในตัวเองว่าเอ้ยกูเล่นไปแม่งสองวันเนี่ยกว่าจะซื้อนักเตะคนหนึ่งได้อะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
แต่เวลาพี่ไปซื้อบาบังกีต้าเจเจโอคอจา <laughs> ไอ้พวกมันก็ทำงานได้เหมือนกันน่ะ <laughs> พี่เข้าใจปะแต่มันพี่ไม่ได้ภูมิใจอ่ะ พี่แค่ใช้ speed มันอย่างเดียวอ่ะ
อืม
นี่แหละคือความรู้สึกที่ผมมีกับมาร์คัสแรชฟอร์ดอ่ะคือคือมีแต่ speed อ่ะ
อืมอืม
มาร์คัสแรชฟอร์ดบางทีก็หายไปแปดสิบนาทีอะพี่ show up สิบนาทีแล้วก็ได้ลูกหนึ่ง แล้วทุกคนก็แม่งตบมือให้เขาโอ้เล่นดีมาก
อืม
หรือว่าเขาไปเล่น politics อะไรของเขาก็ไม่รู้กันเรื่องการนักการเมืองอะไปให้อาหารเด็กที่
อืมอืม
ไม่มีข้าวกินวันๆอันนี้ผมเข้าใจอ่าคนดีมากเข้าใจ
อืมอืม
แต่มันเกี่ยวอะไรกับฟุตบอลน่ะ
อืม
พี่เข้าใจป่ะคืออันนี้ผมตัดสินตัดสินเขาในในฝีมือของของ
อืม
ของ
เข้าใจเข้าใจ
กีฬาที่เขาเล่นนะพี่ไม่ใช่
อ่าอ่ากับเกมเกมนั้น
เรื่อง คือต้องแยกแยะเนาะ
อืมอืม
เนี่ย
ให้กี่คะแนน
คือถ้าหากเราเสมอหนึ่งหนึ่งนะเกมนั้นนะพี่
อืม
ผมให้สี่คะแนนนะ
อืมอืม
นะแต่เขาได้ลูกนั้นอ่ะสุดท้ายแล้วก็ลูกสำคัญด้วย
อืม
ผมให้หกก็แล้วกัน
อืม
ครับ
พี่ให้เจ็ด
ครับ
ถึงแม้เขาจะทำได้หนึ่งลูกนะ พี่ก็ให้เจ็ดคืออย่างที่ยูบอกความผิดพลาดเขาเยอะคือการเอ่อไม่ว่าจะเป็นการยิง ยิงติดครั้งละคือถ้าแทนลูกนั้นอาจจะจ่ายได้ดีกว่า น่าจะจ่าย แต่เขาตัดสินใจที่จะยิงแล้วก็ติดกองหลังติดประตู
อืม
เอ่อความไว speed อะไรโอเค ไม่ต้องไปพูดถึงอ่าการจบสกอร์ลูกที่ยิงได้ก็สวยก็โอเคเสียบมุม แต่ยังได้เจ็ดเพราะว่าก็อย่างที่เหมือนบรูโน่อะเหมือนเป็น standard เขาที่ you บอก
อืม
standard เขาเขาน่าจะได้เล่นได้ดีกว่านี้
ครับ
โอเคมาถึงคนสุดท้ายอ่ามาเซียล
ครับ โอ้โหมงนั้นสวยมงนั้นสวยมากเลยเนาะ
มาเซียล สวยมากสวยมาก
perfect เลย
จริง
อ่าก็สงสารน้องเขาอะพี่เนาะเขาคือเขาก็ต้องขึ้นไปไปมงอ่ะ แต่แค่ หม่งเข้าในประตูของตัวเองอ่ะพี่คือเขาไม่ได้ตั้งใจ
ก็ บอลมันก็มาเร็วด้วยแหละมันก็เออเขาก็อยากจะเคลียร์มันแต่มันก็เข้าผิดเหลี่ยมมันก็ฉลับเข้าสวยชิบเป๋งเลยสวยแบบไปขึ้นไปทำประตูเองอีก
ครับ ก็เหมือนลูก ใช่ ก็เหมือน <laughs> ก็เหมือนลูกโชว์พี่ลูกโชว์ในเกมนิวคาสเซิล
แต่ลูกนั้นน่ะมันมีเทเลสขึ้นมามาซ้อนอยู่ข้างหลังนะ
อืม
ถึงอยู่แล้วถ้าไม่ติดเขาก็ถึงเทเลสเทเลสก็เคลียร์ได้อยู่แหละ ก็
เออ
เท่าไหร่
เพราะฉะนั้นอ่ะผมให้เจ็ดพี่
อืม <coughs> พี่ก็ให้เจ็ดพี่ก็ให้เจ็ด
อืม ครับ
พี่ดูว่า ก็พอๆกันกับมาคัส แรชฟอร์ดก็ให้เจ็ดทั้งคู่เพราะว่า ก็ อย่างที่บอกอะเป็น standard คือเกมนี้ไม่มีใครต่ำกว่าเจ็ดแล้วก็ไม่มีใครสูงกว่าแปดที่พี่ให้แต่ของพี่เนี่ยพี่ให้
ครับ
Man of the Match เป็น เด เค อาร์ ไง แต่ก็ยังได้แปดแต่ได้ให้
อ๋อ
ให้เป็น Man of the Match
แมนนแมทเลยเหรอ
พี่โอ้พี่ เป็นอะไรที่มันมีมี พี่ถึงบอกว่าถ้ามันได้ปลอกแขนกัปตันทีมเนี่ยมันจะ มันจะยิ่งเพิ่มให้ เด เค อาร์ นี่ นี่ขนาดแค่เอาดีนเฮเดสันมา
โจแดนพี่
เด เค อาร์ ยังเป็น เฮ้ยดีนเดถูกแล้ว เด เค อาร์ ยังแบบว่ามี power เพิ่มขึ้นได้ขนาดนี้นี่ถ้าให้ปลอกแขนกัปตันทีม เด เค อาร์ นี่ยัง แต่ชอบเขาบินแต่ละลูกในเกมนี้มากเลยชอบ แล้วก็ นิ่ง
พูดภาษาอังกฤษได้ปะ
ด่าคนนั้นคนนี้อยู่นะได้ยินอยู่นะด่าหันไปด่า อะไร
<laughs>
คนนึงอะจำไม่ได้
แต่ไม่เป็นไรพี่คือคือทีมของเราตอนเนี้ยแม่ง Spanish กับโปรตุเกสเต็มเลยอ่ะ
<laughs> พูดภาษาเดียวกันแล้วนะ
ไม่ต้องกลัว เออแม่งให้เดเฮเป็น captain เลยพูด Spanish ไปเลย
เออ
<laughs>
แต่ชอบชอบ เด เค อาร์ เกมนี้เขาเซฟเขามันมัน
อืมครับ
save ทีมอ่ะมัน save ทีมได้
เห็นด้วยพี่เห็นด้วย
ลินเดเลิฟเล่นสบายเลยเห็นป่ะพี่ถึงให้กองหลังได้แค่เจ็ดอ่ะเพราะ
อืม
เด เค อาร์ ไปกินหมดแล้ว
อืม
อืม
คือ อืม เข้าใจอ่ะพอกบ้า
อืม
anyway คือผมคิดว่าเอ่อน้องเขายังไม่ฟิตพอ
อือฮึ
นะยังไม่ฟิตพอแล้วก็ เอ่อเนี่ยแหละคือเหตุผลอาจจะเป็นเพราะแท็กติกก็ได้ที่ไม่ลงพ็อกบ้าเพราะว่านี่เกมต้องเป็นเกมเกมรับใช่ไหมแต่เขาดูดีนะเขาเขาลงมาเขาดูดีเขามีความมั่นคง
อือฮึ อือฮึ
คือเขาดูแบบ ใสอ่ะพี่มีมีชีวิตอ่ะ
อืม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 
เออไม่ได้ไม่ได้แบบไม่เหมือนไอไอเกมแรกเกมที่สองอะพี่เดินเหมือนซอมบี้เลยอะพี่
อืมอืม
นะเขาดูดีขึ้นนะ
อืม
เอ่อ แล้วก็ไอ้ลูกที่แรชฟอร์ดยิงเนี่ยก็ assist จากเขานะ
อืมอืม
<laughs> ถึงแรชฟอร์ดจะแตะบอลประมาณสามครั้งอ่ะเขาก็ยังนับว่า
โอ้ยเกินไปห้าหกครั้ง <laughs> กระชากไปเรื่อยเปื่อยแล้วแม่ง
เออ
เลี้ยงป้อมฝั่งซ้ายเลี้ยง ผู้รักษาประตูโดนกองหลังเตะ
โอเคอย่างนั้นผมให้หกคะแนนกันแล้วกัน
พี่ให้ห้าพี่ให้พี่
อะไร
พี่ไม่ได้ดูพี่ไม่โอเค
แมทอ้าว man of the match อ่ะพี่ให้ดาวิดเดเฮใช่ไหม
ใช่ครับได้ครับ
อ๋องั้นนะ
เดวิดอาร์แต่พี่ให้แปดคะแนนแต่ให้ให้ Man of the Match เขา
ครับผมให้ เก้าจุดห้า นะเฟร็ดนะ
เออ
อันนั้น man of the match ของผมอ่ะพี่
อืมอืม
ชอบพี่อยากให้เขาอยากให้น้องเขาเล่นอีกเกมหน้าหวังว่านะ
อืม พี่อยากให้สกอตแม็กโทมิเน่เก้าด้วยแต่ไม่เอาเดี๋ยวยูมาหาว่าพี่ลำเอียง
เข้าข้าง
อาจจะคอยดูนะอนาคตสตีเฟนเจอราร์ดแห่งเมืองแมนเชสเตอร์เชื่อพี่ตัวนี้นี่สไตล์
โอ้โห
ฝึกมันสมองอีกหน่อย
อืม
อย่าใช้แต่กำลังนะฝึกมันสมองอีกหน่อยตัวนี้นี่
อืมอืม
ใช้ได้เลย
ครับ โอเค
อ่ะเนาะ ก็เท่านี้สำหรับคลิปนี้แล้วกันแล้วเดี๋ยวเราว่ากันใหม่คลิปหน้าอ่าวันเสาร์เชลซี นะวันนี้ก็ขอบคุณมากอ่ะ
อืม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ถ้าหากชอบวิดีโอของผมนะครับอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างด้วยนะครับใช่ไหมลูก Good boy.